ถ้าอยู่ที่บ้านแล้วหาไม่หาแจกันอย่างอาจารย์ไม่ได้ ก็หาแจกันเท่าที่มีก่อนได้ใช่ไหม
ก็ ได้ฮะ
อืม
แม้กระทั่งโอ่งก็ยังได้เลย
อือหือ
ครับเป็นแต่เพียงว่า
อืม
ผลที่มันออกมามันอาจ
แต่ก็อย่างที่บอกนะฮะ
อ่ามันอาจจะน้อยหน่อยเนื่องจากว่าเราดูที่พลัง
อืม อือหือ
นะครับมันอาจจะมาแบบน้อยมากหรือมาทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งเราอาจจะไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง
อืม อือหือ
เพราะว่าในการทำเนี่ยเราไม่ไม่ให้เสียเวลา
อืม
นะฮะคือเราต้องการให้มันเกิดขึ้นทันที
อือหือ
ที่ทำ
อือหือ
เนื่องจากว่าในในทางวิชาอีกเช่นกัน เขาถือว่าชีวิตชีวิตเราเนี่ยมันสั้น
อือหือ
นะฮะถ้ามัวไปเสียเวลาคอยหรือเสียเวลารอเนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะประสบผลแล้วเมื่อไหร่จะรวยพอหรือเมื่อไหร่จะยิ่งใหญ่พอที่จะปกครองประเทศชาติ
อืมอืม อือหืออือหือ
นะเพราะนั้นเนี่ยมันต้องแบบพุบพับทันทีเลย
อือหือ
นะทำวันนี้พรุ่งนี้เกิด
อือหือ
ถึงต้องเลือกใช้วัสดุแล้วก็จะต้อง ในที่ที่เดียวเนี่ยคนอื่นเขาทำหนึ่งเราต้องทำสองทำสาม
ครับ
ในขณะเดียวกันเพราะนั้นการใช้อัญมณีเนี่ยมันเบิ้ลจากที่คนอื่น คือเราไปมัวอะไรเขาเรียกว่าเขียมเขียม นะ
อือหือ
มา จะเอาแค่นี้เอาถูกๆไว้ก่อนเอาง่ายๆไว้ก่อน มันได้แต่สิ่งที่เราเสียไปคือชีวิต
อืมเสียเวลาไปด้วยอือหือ
เสียเวลา ซึ่งจะมีคำโดยเฉพาะเลยนะแม้แต่ในชั้นเรียนก็ได้ยินจะได้ยินนะซึ่งอันนี้ไม่ใช่เป็นเป็นคำของอาจารย์เองแต่เป็นคำที่ถ่ายทอดกันมาเรื่อยๆว่าอย่าเสียชาติเกิด
อือหืออือหือ คือมีโอกาสได้ทำแล้วมีโอกาสได้เจอวิชาแล้ว
ใช่ครับ
ทำให้มันเต็มที่ไปเลย
ใช่